จากกิจกรรมศูนย์ปฏิบัติการร่วม ศูนย์ปฏิบัติอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยทางเทศบาลวันที่ 8 เมษายน 2559 แล้วเราจะจัดกิจกรรมเรื่อยๆไปจนถึงวันที่
ว่าอย่าขับรถย้อนศรและฝ่าฝืนสัญญาณจราจร แล้วก็ในการขับรถทุกครั้งขอให้ท่านคาดเข็มขัดนิ
การจังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2559 ขึ้นระหว่างวันที่ 8 เมษายน ถึงวันที่ 18 เมษายน เพื่อบริการความรู้เกี่ยวกับ การใช้รถใช้ถนนข้อมูลทางหลวงช่วยเหลือประชาชน เพื่อให้เข้าให้ความช่วยเหลือกับผู้ประสบเหตุได้ทันท่วงที
รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงกาฬสินธุ์ ท่าน รองผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านนายอำเภอยางตลาด ท่าน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรยางตลาด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ที่เป็นภาคีเครือข่ายในการ สร้างศูนย์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัย นะครับของจังหวัดส่วนร่วม ในการที่จะอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยในการใช้ที่ต้องขอขอบคุณในความมีน้ำใจนะครับในความเสียสละของพวกเราทุกคนเราเหน็ดเหนื่อยนะครับคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้รับความปลอดภัยทุกคนครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ลำดับถัดไปกราบเรียนเชิญท่าน
จับเลยจับช่วยกันจับช่วยกันช่วยกันเอาช่วย ยาง หนึ่ง สองสาม
และได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะศูนย์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยเทศ